Safety driving standard to higher level, uh, creating talent who will become qualified technician in the future. So this project is increasing the number of One Dealer, One College project, education of a zero accident society. Thank you. Uh, Ladkrabang Industrial Estate. In the detail.
นะครับ dealer นะครับที่ เป็นผู้พระคุณนะครับการศึกษานะครับต้องขอแสดงความขอบคุณเรื่องของโครงการในระยะเวลา สิบสาม ปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการการศึกษาเป็นอย่างดี จากโครงการนี้เนี่ยนะครับได้ เป็นการส่งเสริมต่อยอดนะครับเรื่องของการขับขี่ปลอดภัย หลายๆท่านคงจะเราจะทำอย่างไรนะครับให้นักศึกษาที่มาเรียนอาชีวะเราซึ่งเป็นเยาวชนนะครับ คนที่มีพลังนะครับในตัวเองจะเป็นกิจกรรมนี้การร่วมมือในครั้งนี้นะครับจะเป็นอีกก้าวหนึ่งสำคัญแล้วก็พัฒนาไปสู่การบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถก็ให้ความร่วมมือ